โกเล็งยังเมาไม่พอแม่นบ่เรื่อหน้าพอเรายืมยืน ท่านสุนทรภูชิโมราชา อยากบอกแรงคนตื่นตื่นโดนเป็นตัวยืนเสน่ห์ไม่อะไร อาเรียกลงลงแถวว่ามานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีประหลัดดีสีทองก็มีประหลัดดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีและกีตาร์ชนชาวจะนำเราไปสู่ข่าววันนี้รับได้เลี้ยงดวงฤทัยสหายสุรา
สามต่อ กล้องห้อยยกกันแล้วกันครับผม สีกรแบบพ่อถามครับผม ตอนนี้ยังสามารถร่วมบุญด้วยนะครับผม ด้านหน้าไปเลยครับ เจ้าส่องเฟซบุ๊ก ส่องไอจีเห็นผู้คำเช้า ติดตามข่าวข่าวเพราะยัง ทำใจ บ่ไหว หลังจากที่น้องเลิกเขา ต้องการเป็นเขาเลยเจ้าของอยู่กับอาย ลูกขอใส่ชื่อออกจากห้องหัวใจ แต่อายยังพอเห็นเธอ ส่งน้ำตา เมื่อได้เห็นข้อความเงาเงา คือแชทผู้สาวบอกว่าโดนเขาทำร้ายมา เจ้าถามว่าคิดจังได ถ้า คนอื่นมา เฝ้าตอบแบบบอกที่ว่า ขอเป่าแค่รับวันคนไทย กลับมาได้ตลอดไอ้สิกอดและความรัก บ่สอยัง น้องกูรัก ให้เธอแบบใจ ถึงแม้ใจมันเจ็บด้วยความรักเหลือล้นใจ ยังจะตั้งคำถามใดๆกลับมาได้ให้พร้อมกอดเธอ จำคำให้เด้อ ถ้าวันนั้นเธอเสียใจ หากเขาทำให้ช้ำเมื่อใดกลับมาได้ให้พาเธอ บ่ต้องทำได้ ออกจากได้ไปเธอ อาสุขให้กลับมาเด้อไอ้ยังรอเด้อ ช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่รับบริจาคได้อยู่นะครับผมเบิร์ดนี้ เขาขนเมื่อไหร่ได้มานี่สิส่งไปหอดห้าง ตะวันตะวันไหน ทางเหนือทางเหนือแต่ว่าเราทางเหนือ โอ้ย
กลับมาได้ตลอดได้ที่ตอบแบบบ่ถาม
กอดกอด เลยครับ กลับมาได้ตลอดให้สิกอดแบบบอกทาง สิบ่สองอย่างจะคำว่าเขาทำให้เจ็บแบบไหน ถึงแม้ใจยังเจ็บแต่ความรักยังห้ามใจ บ่ตั้งคำถามใดๆกลับมาได้ให้พร้อมกอดเธอ จำคำอายเด้อ หากวันไหนเธอเสียใจ หากเขาทำให้ช้ำเมื่อใด กลับมาได้ให้ทาเสมอ บ่ต้องเคยอายอ้อมกอดอายไว้คือเดิมหากเจ็บให้กลับมาเจอ อายยังรอเธอ ลา สิโดนปานไหน สิโดนปานไหน กระทาเจ้าเราเด้อ กลับมาก่อนได้ให้เรากลับมาหอมได้ให้เราเด้อ
ฟังเพลงแล้วแล้วมาฟังรับกันเติมค่ะไอ้ว่าใช้ขอนแก่นแล้ว มันสีแรงได้จังไหนมันสีแรงได้จังไหน
โอ้ยพอไหนให้น้ำไปห่วงคนเห็นหมดโอ้ฮะ
พี่จะผู้เอาหนาเวทีสุภูสุคนแล้วกันนะคะ ผู้บ่าวฟังรับมีบ่เนาะ ผู้บ่าวฟังรับขอถามสักคำสิได้บ่หอกินข้าวกันยังจะรวมแล้วแล้วหักหลอนแห่บ่ตอแหลบ่ผู้อื่นทุกวันในความไม่ดีเลยเรียกน้ำเมาให้นำมาพักเพียงเรียบร้อยตามกันเขาเลยข้าแม่แม่แต่เขาทำเขาของเราเป็นยังไงล่ะ นี่ใจเลยมาเคย กินไหม ไปตาเลยคนมาตา มาฟังเอารักอยากเสือไปนั่งในอร่อยยิ่งว่าตับกระเป๋ารำมาขอหลายในเบอร์ที่ตัวเปิดทางบอกผู้ชายกลายเป็นกระเทยไปเบิดแล้วสาวหมอลำจะไปแล้วที่รวมรองพักว่าพาชา ผมสอดแยกยังขับไปโตขอคนนี้ รับและคนพอจบอยู่ยังละเป็นยังกระซาไปอายุเคียงทางยามละเมอ เสียได้บ่นอ มักแล้วบออีหล่อได้พี่มักแล้วพี่อีหลีได้บอสิได้บอขอน้ำสักคำมาฝากของลำไปน้ำไหลบอ
ตอนมีบ่มีบ่รอบเพราะแต่สิ่งเมื่อไหร่แต่รองเพราะก็ได้น้องแต่งกันกันตัดติดตัดเมื่อเต้นใส่มา สักสอนหน้ามือตามือมาบังบังลังยังสิหัวไปน้ำ
ตลาดนัดริมบึงจ้าคือคืนมื้อนี้มีคอนเสิร์ตค่ะคือคืนคือคืน <laughs> พ้องหนึ่งหลายซุมื้อมื้อนี้ยังหลายก็เก้าค่ะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศตลาดจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ
เจอคนใจไฟไฟมาเหยียดขอรองจองรอเจอคนใจไฟไฟมาเหยียดขอรองจองรอต่อฟังนักบริเอาเดือดร้อนร้อนตายแท้แน่นอนมาเดี๋ยวหออีหล่อได้ตีตอนแล้ว
ขอโทษค่ะ เป็นอะไรลูก ไปเบิ้งแต่ เอาเดี๋ยวแม่พายางกลับขึ้นพาไปเบิ้งเอาท่าตลาดไทยอัน <laughs> อยากเบิ้งหมอลำพะนะค่ะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศตลาดให้ FC เบิ้งจักหน่อยก่อน จ้าจ้าจ้า คือคืนซุมื้อค่ะมื้อนี้คือคืนก็ซุมื้อจ้า มีทุกอย่างค่ะมีทุกอย่าง <laughs> คือคืนทุกวัน จับมือแม่จับมือแม่มาเร็วอย่างมาทางนี้อย่ามาทางนี้ลูก อ๋อกล่องสุ่มเหรอลูก เดี๋ยวมาม่าพาไปดูมันช็อป นะ เอากล่องสุ่ม อะไรนะ กล่องเท่าไหร่คะ อยากได้กล่องสุ่มพะนะค่ะ อ๋อเด็กหน่อย เอาหน่อยเด็กหน่อยเยอะแยะมากมายเลย <laughs> กล่องเท่าไหร่จ้า30เอาไหนลูกเอาสีไหน เอากล่องหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอมม่าจะซื้อกล่องสุ่มไป ไปเปิดนะคะว่าเอมม่าจะเลือกกล่องสุ่มอะไรแล้วมีอะไรอยู่ข้างใน เอานี้ใช่ไหมลูก เอาค่ะ ค่ะเอานั้นใช่ไหมเอาไปเอาให้ป้าใส่ถุงให้ไปลูกไป อะไรแต่เสียมาให้ป้าใส่ถุงให้ ฮะเอาหนึ่งก่อน เอาแล้ว น่ารักมากเลย ไอ้ป้าใส่ถุงให้ อะไรนะ อ๋อเดี๋ยวค่อยให้ไปเดี๋ยวเอาอันนึงก่อนลูกหนูไปแกะดูก่อน โอเคค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงจ่ายตังค์แป๊บนึงนะคะเนาะ คอนเสิร์ตก็อยู่ทางคุณ เชิญค่ะ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นบึงแก่นนครค่ะเป็นน้ำ จ้า แก่นนครเล็กค่ะ มีอะไรบ้างลูก น่ารัก gift shop gift shop น่ารักทั้งนั้นเลย คืออะไรลูก น่ารักมากเลยค่ะน่ารักมากๆ เยอะมากเลย ค่ะ ค่ะ แล้วมานี่เท่าไหร่เท่าไหร่ค่ะ ค่ะเอาประมาณ
ไปครับไปไปครับไป
ค่ะเอาถือเอาลูก
เอินข้างนอกเอินข้างน้องส่งท้ายพี่น้องเด้อ
อะ มาโชว์ FC หน่อยลูกได้เลย
ถ้าหาไว้ที่เจ้าเด้อ
เย้ เลย
ตะปาปา ตะปาไปทางอีสาน
เอม่าเอม่าเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน อันแป๊บนึงนะ เปล่าแม่เงินว่าได้เดียว ได้อยู่ เอาไปลูกไป น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ไปเดินเดินไปทางนู้นแล้วก็เดินกลับมาดูคอนเสิร์ตต่อไป เดี๋ยวถ่ายตลาดให้ FC ดูก่อนแป๊บนึง เอาเดี๋ยวมาพาเดินกลับมา จะกินอะไรลูกกินซูชิไหมกินไหม กินข้าวกินข้าว อะไรนะ
หนูอยากไปดูคอนเสิร์ตแล้ว
เจอกับเข่าบอ อืม ใช่มากินอะไรกินซูชิไหม อ่ะ เอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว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 ค่อยไปซื้อ ไม่ต้องกินข้าวเด้ กินแต่เกี่ยวของกินเล่นก็บ่ได้เด้ อืม เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว มาหน่อย มาหน่อยสองตัว ผักขาม ผักขาม เอาหมูปิ้งข้าวเหนียวไหมลูก เออ มาแล้ว เอา อันอาบบ่ ค่ะบรรยากาศตลาดค่ะ <chuckles> ซุมื้อครึกครื้นแล้วมื้อนี้ครึกครื้นกว่าซุมื้อค่ะ <chuckles> มีคอนเสิร์ตจ้าคอนเสิร์ตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มารับบริจาคน้ำท่วมค่ะจ้า ไปบริจาคน้ำเพิ่น <chuckles> ช่วยเหลือกันค่ะ มาเดินตามหลัง ไปสุดแล้ว ยังไม่สุดแต่ว่ามีทางนี้ ให้ FC ดูบรรยากาศตลาด <chuckles> มาเมื่อใดก็ถ่าย บรรยากาศตลาดนัดให้ FC ฟังเอ็มมา เอาที่ใดเดินกลับไป
ยังก็ไอซีไปเดินไปโกโก้ แม่ว่า
เดินกลับไปคือเก่าเดินกลับไปคือเก่า <chuckles> จ้า ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ร้านโปรดเอ็มม่าเลยร้านประจำ <chuckles> คนหลายค่ะคนหลายคนหลายมื้อนี้คนหลายค่ะ <chuckles> จ้า ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าเพลงนี้แม่ลูก <chuckles> ขอบคุณค่ะเราบ่แม่นสิจบแล้วติ <chuckles> ว่าสิพากันย่างเลาะกลับคืนไปไทยเบิ่งใหม่อยู่ค่ะ <chuckles> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อ้าว แสดงว่าจบแล้วค่ะเงียบแล้ว <chuckles> เออเดี๋ยวเราเดินไปดูอีกดูเผื่อเขาพักเบรก <chuckles> หือ อ๋อเฟรนช์ฟรายแล้วก็กลับใช่ไหมลูก อืม อ้ายเสียงเงียบแล้ว <chuckles> แสดงว่าจบแล้วค่ะจบแล้ว จบจริงๆรอบนี้ <chuckles> บ่เบรก <chuckles> ค่ะบรรยากาศตลาดแลงริมบึง มาทุกวันมีทุกอย่าง <chuckles> มาลูกมา อือ มาลูกมา
ประกาศนะครับ ท่านใดลืมกุญแจนะครับร้านแจ่วฮ้อนนะครับ ก็มารับคืนที่กองในการด้วยนะครับ ท่านที่มาทานแจ่วฮ้อนแล้วนะครับแล้วก็ลืมกุญแจแล้วนะครับ
ค่ะน่าสิจบแล้วค่ะจ้าขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมค่ะ
ก็มารับ
ขอจบวิดีโอเพียงแค่นี้จ้า
คืนได้ที่กองในการนะครับ
สวัสดีค่ะ